บัดนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ในขณะที่ท่านทั้งหลายรับฟังคำอธิบายในการเจริญพระกรรมฐาน ก็ก็ขอให้ตั้งอยู่ในอิริยาบถที่ท่านสบาย ถ้าหากว่านั่งท่าไหนไม่สบายก็เปลี่ยนท่าได้ จะนั่งเก้าอี้นั่งห้อยเท้าก็ได้ เมื่อนั่งไม่แบบนั้นไม่สบายจะเหยียดเท้าก็ได้ จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นไปด้วยความเคารพในธรรม อันนี้ไม่ห้าม เพราะอิริยาบถทั้งสี่อิริยาบถนี้เป็นอิริยาบถที่สามารถจะบรรลุอรหันต์ได้ทั้งหมด เรื่องทางกายอย่าเคร่งเครียดเกินไป ปล่อยให้กายสบายใจมันจะได้สบาย และก่อนที่จะฟังปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า คือพระอรหันต์ในปัจจุบัน ก็รวบรวมกำลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในอิทธิบาทสี่ คือฉันทะพอใจในธรรม วิริยะมีความภาคเพียรต่อสู้ต่ออุปสรรค จิตจะจิตตะสนใจในธรรมะจดจ่อไม่ละไม่ละทิ้ง วิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวญไปตาม ท่านนักปฏิบัติเพื่อหวังความดีของตน จงอย่าสนใจในขันธ์ห้า เวลาที่ปฏิบัติไปอาการของปีติห้าประการอธิบายให้ฟังแล้ว เมื่อปีติได้หรือยัง มันปรากฏขึ้น มันจะมีกายอาการของทางกายบางอย่างปรากฏขึ้น แล้วก็ถือว่าช่างมัน ว่าร่างกายนี่มันพังไปเสียได้เวลานี้ยิ่งเป็นของดี อย่างเลวที่สุดในขณะที่อารมณ์ของเราจัดเป็นจับอยู่ในกุศล ถ้าตายไปในเวลานี้อย่างเลวเราก็เป็นเทวดา อย่างกลางเราก็ไปพรหม อย่างดีที่สุดเราปณิพาน ถ้าท่านนั้นหลายยังมัวสนใจอยู่กับขันธ์ห้าของท่าน ว่าอาการอย่างนั้นปรากฏอาการอย่างนี้ปรากฏมีความหวั่นไหว อย่างนี้ทำไปสกิโกชาติมันก็ไม่ได้อะไร เพราะว่ายังมีความสนใจกับขันธ์ห้า ทางที่ดีแล้วก็รักษาอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิทำจิตให้เป็นสุข ด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาฟังตั้งใจฟังด้วยเคารพ ฟังแล้วก็คิดตาม และจิตคิดอยู่เสมอว่าโลกเป็นทุกข์ ใคร่ครวญโลกในปัจจุบันเห็นว่ามันมีความสุขและความทุกข์ มองไปแล้วทุกด้านเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งหมด ประเทศไทยเวลานี้มีข้าศึกทั้งภายในและภายนอก มีโลกมันสุขและมันทุกข์เคารพกัน ต่างประเทศทุกประเทศเต็มไปด้วยความแร้นแค้นเต็มไปด้วยความยุ่งยาก มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เราอยากได้ไหมไอ้โลกประเภทนี้นะ สถานที่นี้แบบนี้เราอยากอยู่ต่อไปไหม ถ้าเวลาตายแล้วเราอยากจะกลับมาเกิดไหมไอ้โลกที่เป็นทุกข์ โลกที่หาความจริงอะไรไม่ได้ มันเป็นอนิจจังหาแต่ความมีแต่ความไม่เที่ยง <coughs> มันเป็นทุกขังถ้าเราจิตเข้าไปจับไปยึดอยู่มันก็เป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัว รักมันไหมถ้ารักมันเราก็เลิกอย่าปฏิบัติมันเลยพระกรรมฐาน ทำให้มันเหนื่อยเปล่าๆถ้าเราไม่รักโลกเราไม่รักร่างกายพอแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าปล่อยมันไปชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายมันเกิดมาด้วยอำนาจของความโง่ เราจะไม่ตายด้วยอำนาจของความโง่ต่อไป เราจะเป็นคนฉลาดคือไม่ติดอยู่ในความรัก ไม่ติดอยู่ในความโลภ ไม่ติดอยู่ในความโกรธ ไม่ติดอยู่ในความหลง ถ้าเราไม่ติดในอาการสี่อย่างนี้เราก็ไปนิพพานพอใจแล้วหรือยัง เรื่องของท่าน แนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ ทรงอารมณ์เท่านี้ไม่กี่วันก็ถึงนิพพาน หากว่าท่านรักจริง แต่ที่ไปกันไม่ได้ก็เพราะท่านไม่รักจริง คนสอนมีหน้าที่เพียงแค่แนะนำ ไม่สามารถจะแบกใครไปสวรรค์จะแบกใครไปพรหมจะแบกใครไปนิพพานได้ และก็ไม่มีอำนาจที่จับใครให้ยัดลงไปในนรกได้ ท่านจะไปทางไหนเป็นเรื่องของท่านผู้จะไปเองไม่ใช่ผู้นำผู้แนะนำนะ คนที่พูดนี่แนะนำแนะนำตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วถ้าจะมาย้อนถามว่าก็คนที่พูดนี่ตายแล้วจะไปนิพพานหรือยัง ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันไม่รู้จะไปนิพพานหรือนรกก็ค่อยดูกันเวลาตายกันแล้วกัน ถ้าคนพูดตายเมื่อไรท่านก็ตามไปดูว่าคนพูดไปไหนแล้วมันก็จะรู้เรื่องกันเอง พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็ไม่ควรจะตามคิดถึง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้วก็ไม่ควรจะน้อมย้อนถอยหลังกลับไปคิด เอาจิตของเราคิดในปัจจุบันว่าเวลานี้ทำใจของเราให้มันดีเท่านั้นแหละพอ คือทำจิตของเราไม่ให้ติดอยู่ในความรัก ทำจิตของเราไม่ให้ติดอยู่ในความโลภ ทำจิตของเราไม่ให้ติดอยู่ในความโกรธ ทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความหลงวิชาความรู้ของเรามีพอแล้ว ที่สอนไว้เหลือแหล่เกินกับความต้องการที่เขาปฏิบัติกัน ถ้ายังช่วยเหลือตัวของท่านไม่ได้ก็เชิญตามสบายนรกว่างพอ ต่อแต่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย รับฟังปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า นี่อยากจะดูนักว่าปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าเนี่ยตอนนี้ยังไม่ยังไม่เครียด ตอนที่แล้วแล้วมานี่ยังไม่เครียด ตอนต่อไปดีมาก ถ้าเป็นละครก็ต้องคิด ว่าพระเอกเต็มไปด้วยความทุกข์ยาก พระเอกต้องอยู่ในขอบเขตจำกัด ท้องเรื่องของท่านมัดทุกอย่างได้ด้านกำลังใจ นึกว่าท่านเองท่านปฏิบัติได้ถ้าเราปฏิบัติได้เราจะมีความรู้เราปฏิบัติปฏิบัติบ้างไม่ได้จะมีความรู้สึกยังไง ตัวอย่างเช่นนี้ในปัจจุบันเราทราบกันได้ยากนี่เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ได้สมุดบันทึกของท่านมา วันนี้ก็จะนำท่าน เล่าเรื่องของท่านผู้เฒ่า ว่าหลังจากท่านทรงสมาบัติคล่องสมาบัติแปดคล่องตัว และทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกซึ่งเป็นฌานโลกีคล่องตัว อภิญญาอันดับนี้เป็นอันดับเดียวกับที่ท่านพระเทวทัต เหาะเหินเดินอากาศได้ทำอะไรได้ทุกอย่างตามที่ต้องการเพียงแค่ชั่วจิตคิดนิดเดียว แต่ว่าอย่าลืมว่าอภิญญาประเภทนี้เขาไม่ได้มีไว้ฆ่าคน ถ้าหากว่าไม่เนื่องโดยศีลที่อย่างเดียว ถ้าว่าปล่อยให้ฆ่าคนได้ก็ฆ่ากันไปได้แบบได้แบบสบายๆ อยากจะให้ตายด้วยกำลังอะไรก็ทำได้อยู่ๆนึกว่าเอาเข้าเตโชกสิณให้ไฟไหม้มันให้ตายเสียหมดก็ทำได้ อยู่ๆก็คิดว่าเจ้านี่จงไปง่อยก็เป็นได้ให้เป็นใบ้ก็เป็นได้ให้เป็นบ้าก็เป็นได้ ให้ตาบอดข้างเดียวตาบอดสองข้างหูหนวกข้างเดียวหูหนวกสองข้างก็ทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าที่เขาไม่ทำกันเพราะอะไรเพราะว่านั่นมันเป็นกฎของกรรมชั่ว เขาศึกษากันมาเพื่อความดี ฉะนั้นอภิญญาประเภทนี้จึงจะใช้แต่ในผลของความดีเท่านั้น ถ้าเป็นอำนาจกฎของกรรมเขาก็ไม่ใช้อภิญญานี้ดูตัวอย่างพระมหาโมคคัลลานะ ขณะที่กรรมเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่มานับแต่ร้อยชาติมาแล้ว แล้วท่านก็ลงอเวจีมหานรกใช้หนี้กรรมมาจนหมดกรรมใหญ่ เศษกรรมเล็กเศษกรรมเด็กๆยังมาเล่นงานท่านสมัยที่เป็นพระอรหันต์ ท่านเหาะหนีไปสองครั้งครั้งที่สามโจรมาล้อมใหม่ท่านเข้าท่านทราบชัด ว่านี่เป็นกฎของกรรมที่ทำลายบิดามารดาท่านจึงปล่อยให้โจรทุบแต่ก็ไม่ยอมตาย โจรไปแล้วประสานร่างกายกับสารกระดูกดีแล้วก็เวลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิพพาน นี่จะเห็นว่าอภิญญาสมาบัตินี้นั้นเขาสร้างไว้สำหรับความดีไม่ได้สร้างไว้สำหรับความชั่ว บางท่านก็จะมานั่งคิดว่าโอ๋หนอมีอภิญญาสมาบัติ ทำอะไรก็ได้สบายๆแต่เปล่าเขาต้องทำเฉพาะส่วนที่เป็นกุศลเท่านั้น เมื่อท่านคล่องทุกอย่าง วิปัสสนาญาณหลวงพ่อปานก็สอนตามสมควรเพราะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ เรื่องที่ท่านจะสอนให้บุคคลบรรลุมรรคผลต่างๆมันเป็นของยากเพราะท่านยังไม่ใช่พระอรหันต์ จึงได้แนะนำท่านผู้เฒ่าว่าอาจารย์ผู้นั้นดีผู้นั้นดีประมาณสิบท่านด้วยกันด้วยกัน จงไปหาอาจารย์นั้นๆท่านบอกแต่เพียงว่าอาจารย์องค์นั้นๆทั้งหมด ที่สั่งให้ไปหานั่น ท่านมีจริยาคล้ายพระอรหันต์ ฟังดูมัญญาติของพระที่ทรงความดี ความจริงท่านรู้ว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าในฐานะที่ท่านไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็บอกว่าพระพวกนั้นมีจริยาคล้ายพระอรหันต์ เหมือนกับที่อาตมาบอกว่าพระทั้งหลายท่านเป็นสุปฏิปันโน แต่ความจริงคำว่าสุปฏิปันโนไม่ได้หมายความว่าเป็นอรหันต์เสมอไป เพียงได้เพียงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศีลบริสุทธิ์ก็เป็นสุปฏิปันโน มีฌานสมาบัติก็เป็นสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์เราก็เรียกกันว่าสุปฏิปันโน ฉะนั้นคำว่าสุปฏิปันโนที่อาตมาบอกไว้อาตมาไม่ยืนยันว่าท่านเป็นอันดับไหน อยากจะรู้ก็รู้กันเอง มีคนเอาไปลือ บอกว่าพระบางท่านบอกว่าค่อยบ่เป็นอรหันต์บอกว่าเป็นอรหันต์ ก็ไม่เคยบอกใครที่ไหนว่าใครเป็นอรหันต์ แต่พระพวกนั้นเวลาพบหน้ากันก็คุยกันดีแต่มีข่าวแปลกออกมา ข่าวอย่างนี้อาจจะเป็นข่าวของนางจินตมานิวิกากเดรถีก็ได้ ช่างเขาเขาว่าอะไรก็ช่างเขาให้เขาเก็บเอาไว้ใช้ของเขาเองก็แล้วกันเราจะสนใจ ท่านทั้งหลายก็เหมือนกันถ้ามีใครเขาว่าอะไรอาตมาแล้วก็อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขา อย่าไปรับเอามาให้ไว้เป็นหน้าที่ของเขาแต่ผู้เดียว เราก็มาคุยกันถึงปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า ในเมื่อหลวงพ่อปานท่านแนะนำแบบนั้น ท่านเวลสมัยนั้นต้องใช้ธุดงค์เป็นปกติ ยานยวดยานพาหนะมันไม่ค่อยจะมี เวลาที่ท่านเตรียมตัวจะไปเตรียมกลดเตรียมบาตรเตรียมจีวรเตรียมย่ามเตรียมรองเท้าหนังควาย เตรียมกระติกน้ำเครื่องอุปกรณ์สำหรับใช้ตามทางมียารักษาโรคติดไปนิดหน่อยเงินทองไม่มี ตอนนี้ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็ฟังอุปสรรคไว้ด้วย อุปสรรคใหญ่ที่เกิดก็คือพระที่เป็นเผ่าพันธุ์ของพระเทวทัต ที่มีอยู่ที่วัดบานมโคในสมัยนั้นก็มีไม่น้อย แล้วก็ชาวบ้านที่เป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัต ในเขตของวัดบานมโคก็มีไม่น้อย มีเยอะทั้งทั้งที่หลวงพ่อปานเป็นพระดีนั่นแหละแต่คนภายในใกล้ๆเขาไม่ค่อยมองเห็นความดีของท่าน เขามักจะประณามบ้างนินทาบ้างไปตามๆกันแต่ความดีชาวบ้านอื่นจึงนำเอาไปกินหมด ชาวบ้านพวกนั้นก็เก็บเอาไว้แต่คุณกรรมที่สร้างความเป็นสัตว์นรกมีไว้มากนี่ไม่ได้แกล้งว่าเขานะมันเป็นความจริง เวลานี้พวกที่อยู่ทันสมัยนั้นที่ประณามหลวงพ่อปานประณามพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ งอกแงกงอกแงกงอกแงกไม่สมประกอบไม่ทรงตัวดีไปตามๆกัน เป็นอันว่าเวลาที่ท่านเตรียมการที่จะออกธุดงค์ไปหาพระผู้ทรงความดี บรรดาพระที่เป็นเดรัจฉีและเป็นอลัชชีและบุคคลผู้เป็นเผ่าพันธุ์เทวทัต เขาก็พากันมาพูดต่อหน้าเยาะเย้ยบอกดูที่ พวกเราดูนะพระอรหันต์ท่านจะกำลังจะนิพพานแล้ว ท่านเตรียมเครื่องจะปณิพพานกัน บางคนก็บอกอรหันต์บ้าบ้าบอบอแบบนี้ คนสติไม่ดีทำไมยังเรียกว่าพระอรหันต์นี่เขาว่ากันต่อหน้า มีการปฏิบัติที่วัดนั้นไม่ใช่ว่ามีคนดีทุกคนแต่ความจริงคนที่ดีจริงๆนะไม่ใช่คนตำบลนั้นมีคนตำบลนั้นมีองค์เดียวคือพระอาจารย์ฉัตร เอาจริงเอาจังเป็นฝ่ายสนับสนุนทุกอย่าง แต่คนที่ได้ดีมาจากที่อื่น เขาก็ประณามด้วยประการทั้งปวงพอท่านนุ่งสบงทรงจีวรกรประคองย่าม แบกกลดขึ้นบ่าอีกอันหนึ่งก็สะพายกระติกน้ำเขาบอกเอาพวกเราดูไอ้บ้าหอบฟางที่ เริ่มเดินทางจะไปบ้าที่ไหนอีกก็ไม่รู้ พากันหัวเราะเยาะเย้ยท่านก็เฉย ทำไมจึงเฉยเพราะว่าท่านรู้ว่าคนพวกนี้มันบ้ามันเป็นปัจจัยของสัตว์นรก ท่านจะไปโกรธสัตว์นรกในเรื่องอะไร ทำไมจึงรู้จะลืมว่าท่านได้สมาบัติแปด ท่านทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกยังขาดอยู่เพียงแค่อาสวัคยญาณ วาระน้ำจิตของบุคคลพวกนั้นท่านทราบดี และกฎของกรรมที่จะมีกับพวกนี้ท่านทราบดี ในพวกในเมื่อพวกนี้เขาไปแบกไฟออกมาแล้วท่านจะไปรับเอาไฟมานะถ้าไม่รับ เพราะอะไรเพราะว่าโทสะคิไฟคือโทสะมันเผาผลาญให้ร้อนท่านก็ยิ้ม เขาถามว่ายังไงพระอรหันต์จะไปนิพพานหรือท่านก็ยิ้ม ถามว่ายังไงไอ้บ้าจะไปไหนกันแน่ท่านก็ยิ้ม ท่านยิ้มเพราะอะไรท่านยิ้มเพราะเจ้าพวกนี้ลงอเวจีแน่ ท่านรู้ จะไปต่อกรกษัตริย์ในอเวจีมันไม่มีประโยชน์อะไร ท่านใช้เวลาเดินทางไปหายกันกี่องค์อย่าพูดกันให้ชัดเลย เพราะเราต้องการแนวปฏิบัติของท่าน ท่านใช้เวลาเดินบุกป่าผ่าดงแดดร้อนฝนตกท่านไม่ท้อถอย จุดแรกที่ไปก็คือวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรี ไปหาหลวงพ่อเนียม พอไปถึงหลวงพ่อเนียมก็ทักทายปราศัยด้วยการด่าพ่อล่อแม่ ว่าเอ้าไอ้โคตรพ่อโคตรแม่มึงมันจะมาทำไมท่านบอกจะไปขอเรียน ขอเรียนกับกูยังไงกูมันคนบ้าชาวบ้านมากูบ้ามึงมาเรียนกับกูมึงก็จะบ้าไปด้วย ไปออกไปเดี๋ยวนี้ มึงจะเข้ามายุ่งกับกู ท่านก็ด่าของท่านเพลินดีไม่ดีท่านพูดอะไรท่านก็ไม่คุยด้วยท่านหันไปพูดกับหมาบ้างพูดกับแมวบ้าง รู้สึกว่าหมากับแมวเป็นที่รักของท่านอย่างยิ่ง ท่านทนด่าแบบนี้มาสามวัน พอถึงวันที่สี่ท่านถามว่าเอามึงยังไม่ไปหรือ ท่านผู้เฒ่าก็กราบเพื่อกราบเรียนท่านบอกว่าผมไม่ไปครับ ในเมื่อผมมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้สิ่งที่ผมพอใจผมจะไม่ยอมไป แล้วถามว่ามึงไม่โกรธกูหรือ แต่กราบเรียนว่าผมตั้งใจจะมาดีทำไมผมจะมารับความชั่ว ไอ้การโกรธนี่มันของชั่ว ท่านถามว่ากูด่ามึงมึงไม่เจ็บใจหรือ เธอเลยตอบว่าไอ้คำด่าเป็นวาจาชั่วท่านไม่รับหลวงพ่อเนียมหัวเราะถามนี่มึงแกล้งด่ากูหรือเนี่ย มึงย้อนกูหรือท่านก็บอกว่าไม่ได้ย้อนเพราะว่าหลวงพ่อปานสอนว่าอย่างนั้น หลวงพ่อปานสอนไว้ว่าใครเขาจะว่าอะไรก็เป็นเรื่องของเขา มันเรื่องของท่านผู้นั้นใครจะดีจะชั่วอย่าสนใจสนใจอยู่อย่างเดียวตัวคือใจของตัวเอง เมื่อดูใจของตัวใจของตัวดีหรือชั่วถ้าเขาด่ามารับคำด่ามันก็ชั่ว เขาด่ามาเราโกรธบุคคลที่เขาด่าเราก็ชั่ว คนด่าเขาจะดีเขาจะชั่วไม่มีความสำคัญ สำคัญอยู่อย่างเดียวรักษากำลังใจของตนให้ดีเท่านั้นคือทรงขันติและเมตตา หลวงพ่อเนียมยิ้ม บอกเออใช้ได้ ไอ้ท่านปานลูกศิษย์ข้านี่มันดีจริงๆนะ ตัวมันดีมันก็ยังไม่พอมันยังลูกสอนให้ลูกศิษย์ของมันดีอีกด้วย เอาตกลง ถ้าแกไม่กลัวชาวบ้านเขาจะคิดว่าบ้าอย่างข้าเราก็ข้าจะสอนให้ ท่านผู้เฒ่าตามบันทึกของท่านบอกว่าท่านก็กราบด้วยความเคารพ ว่ากับผมพร้อมแล้วที่จะรับความบ้าจากหลวงพ่อครับเขาบ้าประเภทที่เรียกว่าบ้าดีเนี่ยครับ ที่มาในที่นี้ต้องการเห็นให้ชาวบ้านก็เห็นว่าบ้าแต่ว่าใจสะอาด หลวงพ่อเนียมยิ้มอย่างที่ชาวบ้านไม่เคยเห็น ยิ้มสดชื่นแจ่มใสแล้วก็บอกว่าเออ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ตอนกลางคืนเวลาประมาณสักสามทุ่มไอ้เวลาหัวค่ำนะข้ามันทำวัดสวดมนต์ ข้าเป็นคนสวดมนต์นาน เองจะเข้าไปเวลานั้นมันก็ไม่เหมาะเวลาสามทุ่มข้าเลิก แล้วก็นุ่งสบงทรงจีวรผ้าสังฆติเข้าไปให้เรียบร้อยนะ ไปเรียนพระกรรมฐานกันเออ ไอ้คนกรุงเก่านี่มันเผ่าพันธุ์เดียวกันนะ ไอ้ท่านปานก็เหมือนกันมาแบบนี้ข้าก็ด่าแบบนี้มันก็ดื้อมันก็ด้านผลที่สุดมันก็เอาไปจนได้ นี่เวลาที่ลูกศิษย์มันจะมาที่น่ากลัวมันจะสอนมาแล้วนะ ท่านผู้เฒ่าก็กราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อสอนมาแล้วขอรับ สอนมาบอกว่าถ้าคำด่าของหลวงพ่อนี่ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐ ตอนนี้เองหลวงพ่อเนียมหัวเราะใหญ่ชอบใจเสียงดังลั่นบอกเออไอ้ท่านปานนี่มันขยันสอนลูกศิษย์ของมันมันฉลาดมันฉลาด ไอ้นี่ฉลาดคนเดียวไม่พอมันยังสอนลูกศิษย์มันฉลาดอีกด้วย เอาไอ้คนไปอย่างนี้มันจะเอายังไงก็กูก็เอาวะ อีตอนนี้กูให้หมดถ้ามึงเอาได้กูให้หมดกูเก็บไม่เหลือแต่มึงอย่าลืมนะ มึงเรียนกับกูนี่มึงไม่ได้อรหัตผลนะ มึงได้แต่แบบแผนไปเท่านั้น แต่ความที่จะสำเร็จอรหัตผลในเองต้องไปฟัดตัวของเองเองที่วัดหรือที่ไหนก็ตาม เพราะว่าเองนี่มันจะต้องสู้กับตัวของตัวเองการรับฟังถือว่าเป็นแบบแผนเท่านั้น และความจริงวิชาความรู้ทุกอย่างนี้ท่านปานมันให้หมดแล้วนี่หว่า สมาบัติแปดเองก็คล่องอภิญญาห้าเองก็คล่อง ได้ความจริงท่านปานมันไม่น่าจะส่งมาเลยวะ ท่านโบเฒ่าก็กราบเรียนบอกว่าหลวงพ่อปานท่านบอกว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิ ท่านไม่สามารถจะสอนความเป็นพระอริยะได้ ได้แต่เพียงการแนะนำเท่านั้นบุคคลที่จะสอนคนเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างจริงจัง ก็ต้องบุคคลผู้นั้นเป็นพระอริยะ แต่ความจริงคนที่ไม่เป็นพระอริยเจ้าก็สามารถจะสอนบุคคลอื่นให้เป็นพระอริยเจ้าได้ แต่ว่าถือตำราเป็นสำคัญ ถ้าแนะนำหนทางไปท่านผู้นั้นรับตำรา รับคำสอนและปฏิบัติเข้าถึงเองได้แต่ถ้าว่ามันไม่ชัด หลวงพ่อปานบอกมาว่าถ้าบุคคลใดพระองค์ใดท่านเป็นพระอรหันต์ท่านรู้ดี ว่าจุดไหนมันเป็นจุดอ่อนของใจที่เราจะพึงแก้ไขได้ตรงๆถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วก็รับคำสอนจากท่านบรรลุได้ง่าย หลวงพ่อเนียมก็หัวเราะชอบใจบอกเออไอ้ท่านปานนี่มันแปลกว่ะ มันสอนลูกศิษย์ของมันให้รู้จักมายอข้าเอ้าไอ้กูก็เป็นคนบ้ายอนี่หวะ ในเมื่อมันยอกูกูก็บ้ายอเอ้ากูจะสอนมัน เองจะเรียนสักกี่วันวะ ก็เลยบอกว่าตามกำลังใจที่หลวงพ่อจะเห็นสมควรบอกเอ้าตกลง ถ้าข้าเห็นว่าสมควรตอนไหนข้าจะให้กลับ ถ้าข้ายังไม่เห็นว่าสมควรข้ายังไม่ให้กลับและแกต้องไม่กลับนะ สักร้อยปีเป็นยังไง ท่านผู้เฒ่าก็กราบเรียนว่าจะสักกี่ร้อยปีก็ยอมรับถ้าหลวงพ่อยังสอนอยู่ ท่านชอบใจบอกเออมันต้องอย่างนี้สิวะ ไอ้คนเมืองกรุงเก่านี่มันไม่สิ้นคนดี นี่อาจารย์ของมันดีมันไม่พอไอ้อาจารย์มันยังรู้จักสอนให้ลูกศิษย์ของมันดีต่อสู้อย่างนี้มันเป็นพระอรหันต์ได้ แต่ว่าเองอย่าลืมนะ ว่าขณะที่ข้าสอนไปกี่ร้อยปีก็ตามเองไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เองจะต้องเป็นพระอรหันต์ต่อเมื่อไปฝึกตนเอง และก็ตอนนั้นนั่นแหละ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงเปล่งฉัพพรรณรังสี มีลักษณะเหมือนกับพระองค์ท่าน มาปรากฏเฉพาะหน้าของเอง แล้วท่านก็จะทรงสอนให้เองประพฤติปฏิบัติ แล้วตอนนั้นท่านจะจำกัดเวลาการปฏิบัติให้เอง ถ้าถ้าเองทำได้เป็นเองเป็นอรหันต์ในชาตินี้ ถ้าเองทำไม่ได้เองก็ยังเป็นอรหันต์ไม่ได้แต่ความหวังในการเป็นอรหันต์อย่างเร็วที่สุดชาติหน้าได้แน่ ถ้าเองขี้เกียจถ้าเองขยันเองได้ชาตินี้แน่อรบรรดาท่านพุทธบริษัทและพโยคาวาจรทั้งหลาย เองกันไปเองกันมาก็เลยไม่ต้องจบเวลามันหมดเสียแล้ว เอาไว้ฟังกันต่อไปในวันหน้า ในตอนต่อนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงกำลังใจให้ตรงตามที่บอกมาแล้วเบื้องต้น และก็ทรงจริยาวัดคือจะอิริยาบถของท่านตามอัธยาศัยจนกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นมันเป็นการสมควร เมื่อเห็นว่าสมควรเวลาไหนก็เลิกเวลานั้นเวลาปฏิบัตินั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอัธยาศัยของท่านสวัสดี